โอเคทุกคนนะครับเข้าสู่โครงการบุญอยู่บาซ่านะครับกับงานวันเด็กนะครับปีสองเรายังมีนะครับผมของรางวัลให้น้องๆได้ร่วมกันจับฉลากนะครับจากโครงการเรามี ที่ เช็คเช็ควันนี้ได้ครับผมเรามีของรางวัลมากมายนะครับมากกว่าหกร้อยชิ้นนะครับผมรวมมูลค่างานวันนี้นะครับผมใครที่เพิ่งมานะครับอย่าอย่าลืมนะครับผมไปลงทะเบียนหน้างานนะครับเพื่อรับ wristband นะครับ
เดี๋ยว ยัง แต่ว่าเดี๋ยวรอเด็ก
การเข้าโครงการนะครับวันนี้ เรามีเอ่อมากครับผมเพื่อมอบของรางวัลนะครับซึ่งวันนี้เรามีของรางวัลใหญ่นะครับมากมายไม่ว่าอีกมากมายให้น้องๆได้เล่นกันนะ น้องๆทุกคนเลยนะครับผม กิจกรรมนะครับขอให้ทุกท่านมีของเรานะครับที่จัดปีนี้เป็นปีแรกเลยนะครับใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะครับที่ ร่วมเป็นแรงนะครับเพื่อสร้างความสุขให้เด็กๆในปีนี้นะครับกับปี สองพันยี่สิบหก ครับขอบคุณมากๆครับ นะครับ อย่าลืมลงทะเบียนนะครับผมเพื่อ เรียนนะครับผม สำคัญเลยนะครับ ริสแบนด์แล้วสามารถไป ได้เล่นได้ครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับผม และเรายังมีกิจกรรมอย่างอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยิงเป้านะครับปาโป่งนะครับผมน้องๆสามารถรับ wristband นะครับ แล้วเข้ามาร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับฟรีทุกอย่างนะครับ
ครั้งแรกนะ ที่มีโอกาสก็ขอ ขอบใจผู้มีส่วนร่วมมาในการจัดงานสำหรับน้องๆชน ทุกคนในวันนี้ก็ขออนุโมทนากับ ท่านเจ้าของสถานประกอบการ ที่อยู่ในโครงการบุญอยู่บาซ่าทุกท่านแล้วก็ท่านผู้บริหาร ตลอดจนถึงพี่น้องชุมชนเชียงมั่นล่ำช้างและก็บ้านปิง ที่ได้ร่วมกันเห็นความสำคัญของน้องๆเด็กๆเยาวชนนะ วันนี้ที่ผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกคน จัดงานวันนี้ให้พวกเราเพราะว่า ผู้ใหญ่ทุกคนเล็งเห็นความสำคัญของพวกเราว่าพวกเราคือกำลังสำคัญในอนาคตข้างหน้าที่จะออกมาพัฒนา สร้างสรรค์สังคมประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าฉะนั้น วันนี้ สิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่เราจัดให้พวกเราก็ถือว่า เราทุกคนนั้นคือกำลังสำคัญของอนาคตข้างหน้าต่อไปอนาคต ตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันนี้เป็นต้นไปเราจะเป็นคนดี ท่องไว้ในใจว่าเราจะเป็นคนดีเป็นเด็กดีเป็นเยาวชนที่ดีได้จัดงานขึ้นในวันนี้ก็ขอ สิ่งดีๆทั้งหลายที่เราได้ร่วมกันกระทำเป็นพลวะปัจจัย ปกปักรักษาเรา กำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาด้วยอานิสงส์บุญกุศลที่เราได้ร่วมกันทำมา
พร้อมกันครับนับถอยหลังห้ สี่สามสองหนึ่ง เย้ สุขสันต์วันเด็กปี สองพันยี่สิบหก ครับผม แล้วก็ขอขอบคุณทางวัดล่ามช้างด้วยนะครับที่ส่งไอศครีมนะครับมาร่วมในงานนะครับขอบคุณทุกชุมชนเลยโอเคน้องๆอยากเล่นกิจกรรมกันหรือยัง โอเค เดี๋ยวน้องๆอย่าเพิ่งนี้เดี๋ยวขอพื้นที่ที่ขอพื้นที่ตรงกินวิบากนะครับผมเป็นกินวิบากเล่นเสร็จนะครับกิจกรรมเรามี
โบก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 บิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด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 
จับ โอเค น้องๆคนไหนอยากร่วมกิจ เอาเร็วๆตบตบมือหน่อยตบมือหน่อยขอเพลงหน่อยพี่เฮ้ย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  โอ้โหขอไมค์มา เฮ้ย เฮ้ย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  พี่เหลาพี่เหลาพี่เหลาเร็วๆถึงจุดสุด โอเค
คือเรามุ่งที่จะจัดให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ รวมทั้งสามชุมชนใหญ่ที่อยู่รอบเรา แล้วก็เด็กทั่วไปด้วยนะคะ ก็วันของเขาก็ให้เขาทุกอย่างค่ะ นะคะเขาจะได้มีความสุข
ก็คือ คืนความสุขให้กับชุมชนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ความสุขให้กับ
ค่ะใช่
ค่ะ
เด็กๆด้วย
ค่ะ ของสำหรับจับฉลากนะคะเอ่อ มากกว่า หกร้อย ชิ้น นะคะที่ให้นะคะเอ่อมีจักรยาน มีตุ๊กตา มีทุกอย่างนะคะ เครื่องเล่นที่ใส่ถ่านไฟฟ้า รถบังคับทุกอย่าง รถถัง ปืน กลไฟฟ้า มีดดาบไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะคะ ที่ใส่ถ่าน นะคะ นักเรียน ให้อีกสิบทุนค่ะ
แล้วก็มีบริการอาหารเครื่องดื่มทุกๆอย่างก็คือทานได้เลยทั้งผู้ปกครองแล้วก็แขกต่างชาติอะไรที่มาที่พาเด็กๆมาด้วย
ค่ะ ค่ะ ตลอดงานค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือมาได้ทั้งอิ่มมีความ
ได้
ได้
สุขแล้ว
ค่ะมา
ค่ะ
ก็สนุก
ได้
พร้อมมูลค่ะ
ค่ะต่างชาติที่ไม่มีไม่มีเขาก็อยากเห็นว่าวัฒนธรรมหรือว่าวันเด็กของบ้านเราเป็นยังไงอะไรก็จะมีแบบว่าล่ามคอยอธิบายให้เขาฟังว่าวันนี้วันอะไรเราจัดเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
จะให้
ค่ะ
จะทำให้มัน ยิ่งใหญ่แล้วก็ดูดูดีสำหรับไอในชุมชนตรงนี้เราก็มีชุมชนล่ามช้างเชียงมั่น
บ้านปิง
วัดบ้านปิงแล้วก็ชุมชนทั่วไปเราก็พยายาม
ค่ะ
จะจัด ปีแรกของเราให้ให้ดีที่สุด
ค่ะ อยากอยากอยากอย่างน้อยเราก็อยากเห็นให้ให้ให้แต่ละชุมชนเขา เขาเห็นว่าเราไม่ได้นิ่งนอนว่าเราปิดสถานที่บันเทิงเราก็อยากทำความดีให้กับชุมชนใกล้ๆเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มีผู้
ประมาณสี่สิบร้านค้าในนี้ค่ะร้านร้านใหญ่ร้านเล็กนะคะรวมๆกันค่ะก็คือทั้งหมดที่จัดขึ้นเนี่ยค่ะเป็นความร่วมมือของทุกๆร้านในโครงการนี้ทั้งหมด
ค่ะ
คือเราร่วมแรงร่วมใจร่วมกำลังทุกๆอย่างจัดงานวันนี้ขึ้นมาค่ะ
ร่วม ร่วมกัน
ก็หมายถึงว่าเป็นผู้ประกอบการแล้วก็
เราก็กลัวว่าบางบางด้านที่เราอาจจะแบบสร้างความเดือดร้อนให้เขาหรือว่าอะไรซึ่งเราก็พยายามปรับกันเต็มที่แต่ว่าวันไหนที่มันมีโอกาสอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากคืนให้กับชุมชนบ้างอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ